ผมชื่อคิน หรือจะเรียกว่าเวกัสก็ได้นะครับ เอ่อ เป็นเด็กดื้อเด็กซนคนหนึ่งนะ ตอนนี้ก็ตั้งใจสร้างช่องอยู่นะครับผมติดตามกันได้นะ มีใครอยากได้สัตว์เลี้ยงไหมครับ เดี๋ยวเป็นสัตว์เลี้ยงให้ ก็ผมอยากได้เพื่อนมาร่วมช่องอยู่นะ เป็นเพื่อนกันได้นะครับผม ผมชอบ roleplay มากๆ มาตาม roleplay กันได้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอ่าเอาไว้ชั่วคราวนะครับผม เพราะว่าผมอยากทำช่องทำคลิปแล้ว แต่แบบยังไม่มียังไม่มีอวตารครับผม คือขอชี้แจงนิดนึงคือผมอะพยายามทำแล้วในอ่าในเรียลลิตี้แต่ทุกแอปอัดหน้าจออะมันใช้ไม่ได้ครับ มันใช้ไม่ได้จริงๆอะมัน อืมเอออยากจะไลฟ์เป็นคลิปเปิดนะครับผมแต่แบบว่าคงไม่ได้แล้วอะขอโทษครับ ก็คลิปต่อไปเป็นเพลงนะ แต่เป็นร้องสดนะครับ อย่าคาดหวังนะ เดี๋ยวจะร้องวันพรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบาย